เพลงมาร์ชหนองหญ้าปล้อง แต่งโดยอาจารย์สุพินเทียบธรรม บ้านเราหนองหญ้าปล้อง เป็นแดนทองล้อมด้วยป่าไพร บ้านเราไม่วิไล แต่น้ำใจยังเอื้ออารี สามัคคีเรายึดมั่น เป็นศีลธรรมไว้ในครอบครอง หนุ่มสาวหนองหญ้าปล้อง สวยเรืองรองเทพประทาน เราจัดงานคืนนี้ สามัคคีหนุ่มสาวทุกคน ต่างภูมิใจกมลที่ทุกทุกคนมารวมสำราญ หากใครที่คิดชั่วหวังตั้งตัวทำลายสามัคคี พวกเราไม่เห็นดีสุขทวีจะมารายไกลสิ้น พวกเรารักแดนถิ่น รักจนสิ้นดินฟ้ามาลาย ถึงแม้ตัวจะตายก็ไม่วายรักถิ่นของเรา มีบกพร่องการใด โปรดจงให้อภัยขอให้เห็นใจของพวกเราเราสามัคคี